สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Big Motorcycle หนึ่งหกแปด นะครับ มารีวิว Yamaha เอฟ แซด ศูนย์เก้า นะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ รับแลกเทิร์นด้วยนะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ สี เทานะครับ เป็นเทาเงานะครับ กุญแจสองดอกนะครับ เลขไมล์สองหมื่นแปดพันนะครับ นี่ครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ ท่อทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยกเส้นเลยนะครับ เป็นปลาย Akrapovic นะครับ แล้วก็เป็นคอสีไทเทเนียมนะครับ ทั้งเส้นเลยนะครับ ลั่นๆเลยอันนี้ นะครับ ยางหน้าหลังเหลือๆครับ แล้วก็สีล้อกับสีท่อนี่เข้ากันมากเลยนะครับ ยางเหลือๆครับ พร้อมใช้นะครับ โซ่สเตอร์ครับ รถจะมีตำหนิแค่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เล็กน้อยนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ นี่นะครับ เบาะหุ้มให้ใหม่ครับ กุญแจสองดอกนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รับประกันการโอนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า รถป้ายกรุงเทพนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อแล้วไม่รู้จะโอนที่ไหนหรือไม่สะดวกไปโอนนะครับ ทางเรารับโอนให้ด้วยนะครับ อ่า คันนี้ก็ของแต่งก็จะมีเป็นปลอกแฮนด์นะครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังท้ายสั้นหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ท่อพร้อมปลาย Akrapovic นะครับ ท่อเป็นคอสีไทเทเนียมนะครับ รถคันนี้ service มาแล้วนะครับ พร้อมใช้นะครับ รถก็เดิมๆแห้งๆครับ stopper สวยนะครับ เลขโค้งเลขอะไรตรงหมดนะครับ กุญแจสองดอกนะครับ อ่า คันนี้โดยรวมสวยเลยครับ พร้อมใช้นะครับ นี่ ดูว่าเบรกหลัง หนาๆนะครับ ยางก็ดอกเหลือเยอะนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ หนึ่งแปดแปดแปด แปดสามตัวเลยนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รับประกันการโอนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าเกิด พี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจ ศูนย์เก้า คันนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง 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 นะครับ อ่าจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ รับประกันการโอนให้นะครับ โอเคก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ ขอบคุณครับ